สวัสดีทุกคน ฉันชื่อจูค่ะ ทั้งสองคนนี้เป็นน้องชายของฉันเอง และฉันก็มีบางอย่างมาให้พวกเขาด้วย นั่นก็คือ Squid Game ภาค 2 ไงล่ะ พวกเรากำลังจะเปิดดูกันเลย แต่บางอย่างแปลกๆก็เกิดขึ้น คุณเชื่อหรือไม่ล่ะว่าพวกเราผ่านประตูมิติกาลเวลาเข้ามา ตอนนี้พวกเราเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วล่ะ แทนที่จะเป็นการดูซีรีส์ในซีซั่น2 พวกเราดันเข้ามาอยู่ข้างในนี้จริงๆเลยล่ะ นี่มันต้องแย่มากแน่เลย โอ้ทุกคนคะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าพวกเราควรจะไปซ่อนตรงไหนดี บางทีพวกคุณอาจจะมีที่ดีๆสำหรับพวกเราให้ไปซ่อนตัวกันก็ได้นะ แต่ดูเหมือนเวลาของพวกเราจะหมดแล้วล่ะ งั้นพวกเราไปซ่อนในล็อกเกอร์ก่อนดีกว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้หรอกนะ เควินเขาตัวใหญ่เกินไปสำหรับล็อกเกอร์แบบนี้น่ะ เขาก็เลยต้องไปซ่อนหลังต้นไม้ต้นนี้แหละ แล้วดูเหมือนว่าการที่ไปซ่อนในที่ง่ายๆแบบนี้ก็จะไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่ เขาเลยโดนจับได้ไปเลยล่ะ แล้วเขาก็เปิดเผยเรื่องของพวกเราหมดเลย โอ้โหเควิน ขอบคุณมากเลยนะ ชัดเลยแหละว่า ตอนนี้พวกเราคงจะหนีไม่พ้นแล้ว ฉันคิดว่าถ้าพวกเราวิ่งหนีไป เรื่องนี้มันคงจะน่าเบื่อมากเลย ใช่แล้วล่ะ ต้องขอบคุณเควินเขานะ อย่างน้อยเขาก็ทำให้โจทย์นี้ดูน่าสนใจขึ้นเยอะ พวกเราไม่รู้หรอกนะว่ามันต้องทำยังไงอะแต่พวกเราก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะ พวกเราพยายามหาทางกันหลายวิธีเลยล่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็คิดขึ้นได้แล้วว่า พวกเราน่าจะทำให้ไข่มันอยู่รอดปลอดภัยนะ แต่ดูเหมือนมันจะยากเหมือนกัน ฉันกับเควินพลาดไปแล้วล่ะ แต่ไมค์เขาฉลาดมากเลย เขาคำนวณการโยนของเขาอย่าง perfect แต่สุดท้ายเขากลับได้ไข่ทอดมาซะอย่างนั้นน่ะ ตอนที่พวกเราทำโจทย์นี้เสร็จกันแล้ว ก็ถึงเวลาโจทย์ต่อไปแล้วล่ะ เควินเขาได้รีโมทมาด้วย แต่ว่าเขายังคิดถึงแต่ไข่ใบนั้นอยู่เลยอะ นี่นาย โหเอ้ย นี่มันถึงเวลาโจทย์ต่อไปแล้วนะ พวกเราจะทำยังไงกันเนี่ยถ้าไม่มีไม้อะ ตอนที่ฉันกับเควินกำลังทะเลาะกันอยู่ ไมค์เขาเป็นคนที่มีสติมากเลยล่ะ แบบนี้เขาคงจะมีโอกาสชนะแน่นอน เขาบังคับรถคันจิ๋วเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่า เขาก็ยังต้องทำตามกฎจราจรอยู่นะ เขาก็เลยพลาดโจทย์นี้ไป และคุณผู้คุมก็ชนะด่านนี้แทน พวกเราผ่านกันมา2โจทย์แล้วล่ะ แล้วทุกอย่างมันก็ซีเรียสมากขึ้นไปอีก แต่มันก็น่าสนใจอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะน่ากลัวบ้างก็ตาม อย่างเช่นตอนที่ไมค์ก็ถูกถุงคลุมหัวแบบนี้ไง ดูเหมือนว่าคุณผู้คุมเขาน่าจะเข้าใจผิดนะ เขาจำสลับกับโจทย์ถัดไปอ่ะ พวกนายจำสลับกันได้ยังไงเนี่ย เกมนี้มันโด่งดังจะตาย การเล่นวิ่งกระสอบแบบนี้กระสอบมันก็ต้องอยู่ที่ขาของพวกเขาสิ ไม่ใช่ที่หัว แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ คุณผู้คุมเขาชนะพวกเราอีกแล้วล่ะ พวกเราพลาดมา3รอบแล้วนะ หวังว่าด่านต่อไปเราจะมีโอกาสชนะได้บ้าง แล้วคราวนี้อะไรกันอีกเนี่ย มีอาหารผูกกับลูกโป่งด้วยเหรอ ทำไมกันนะ โอ้ นี่มันลูกดอกนี่นา ฉันรู้แล้วเลยว่าพวกเราจะต้องทำไง เราแค่ต้องปาเป้าให้ถูกลูกโป่ง จากนั้นพวกเราก็จะได้มันมาใช่ไหม แต่พวกเราต้องทำตามกฎด้วยนะ ฉันไม่เคยปาเป้าแบบนี้มาก่อนเลยอะแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ว้าว ฉันนี่โชคดีจัง ฉันทำได้ ฉันทำได้แล้วล่ะ ฉันรอที่จะได้กินมันไม่ไหวแล้ว โอ้ดูนี่สิ พวกเขาจะมาแย่งฉันแล้วเนี่ย ถ้าพวกนายอยากจะกิน พวกนายก็ไปลองกันเองสิ ตอนที่ฉันเอารางวัลของฉันและเดินจากไปนั้น น้องชายของฉันก็กำลังขมักเขม้นกันอยู่ ไมค์เขาพยายามอย่างเต็มที่ในการปาเป้า แต่ว่าเขาพลาด และดูเหมือนว่าลูกดอกของเขานั้นจะไปปักลงที่แอปเปิลที่คุณผู้คุมกำลังกินอยู่อ่ะ โอ้ นี่มันแย่มากเลย คุณเคยเล่นเกมเจงก้าบ้างหรือเปล่า ฉันกำลังพูดถึงเจงก้ายักษ์อันเนี้ย ถ้าคุณไม่เคยเล่น นี่แหละโอกาสของคุณที่จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเจงก้ายักษ์อันนี้เป็นโจทย์ต่อไปของพวกเราน่ะ ตอนที่น้องชายของฉันกำลังเล่นกับผู้คุมอยู่นั้น ฉันกับคุณทีก็กำลังตั้งใจดูกันอยู่ ถ้าหนุ่มๆอยากจะชนะพวกเขา หนุ่มๆต้องมีแผนที่ดีสักหน่อย ตอนนี้ฉันแค่สังเกตการเท่านั้นแหละ ฉันเนี่ยเป็นนักวางแผนที่ดีมากเลยนะ ฉันว่าฉันต้องเตรียมตัวถอยมาไกลๆหน่อยแล้วล่ะ เผื่อหอคอยนี้มันจะถล่มลงมาซะก่อน ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะถล่มลงมาตอนไหนอะแต่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ คุณทีกับฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แล้วถ้าพวกเราช่วยคุณผู้คุมสักหน่อยล่ะ ถ้าเจงก้ายักษ์อันนี้ล้มลงไปก็คงจะดีเหมือนกันนะ เห็นไหมล่ะ โดนไปเต็มๆ ตอนนี้พวกเขาก็ผ่านด่านนี้กันแล้ว ฮะ ไว้เจอกันรอบต่อไปนะ เจ้าผู้ขี้แพ้ ฉันและน้องชายของฉันชอบอ่านหนังสือการ์ตูนกันมาก แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ใส่หน้ากากทุกคนจะเป็นฮีโร่นะ คุณผู้คุมพวกนี้เขาไม่ใช่หรอก แต่คุณสไปเดอร์บอยเขาเป็นฮีโร่ตัวจริงเลยล่ะ คุณผู้คุมเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้เลย เขาต่อสู้กับพวกเหล่าร้ายเสมอ และเขาก็ชนะตลอด เขาเจ๋งมากเลย เขามีแฟนหรือยังอะหรือว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามคุณเหมือนกัน คุณอยากให้พวกเราทำวิดีโอเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนใน Squid Game บ้างไหมคะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง บางทีฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะว่าเควินเขาคิดอะไรอยู่ เรากำลังเล่นเกมชักกะเย่อกันอยู่อะแล้วเขาก็ฝันกลางวันอะไรของเขาไม่รู้ ถ้าไม่ใช่เพราะไมค์เควินก็คงจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานเลยล่ะ ถ้าเขาเข้ามาช่วยเล่นเกมแบบนี้ตั้งนานแล้ว พวกเราคงไม่ต้องเล่นเกมนี้กันนานขนาดนี้หรอก มันมี challenge ใหม่ๆในซีซั่นใหม่นี้เต็มเลย และ challenge บางอันมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นเกมการตอบคำถามแบบนี้ไง ดูเหมือนว่าเควินจะไม่ค่อยเข้าใจการเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ เขาสนใจแต่เรื่องความแข็งแรงของเขาเท่านั้นแหละ และฉันก็ต้องรับผลกรรมนี้ไปเต็มๆเลย เขาควรจะตอบว่าสีที่ฉันชอบคือสีอะไรสิ มันจำยากนักหรือไงฮะ และคำถามต่อไปนั่นก็เกี่ยวกับอาหารที่เควินเขาชอบกิน มันง่ายมากเลยล่ะ แต่ฉันอยากที่จะเอาคืนเขาสักหน่อย ใช่แล้วล่ะเควิน ฉันรู้อยู่แล้วว่านายชอบกินทุกอย่าง ดูเหมือนว่าการเอาคืนจะเป็นอาหารที่เสิร์ฟแบบเย็นๆพวกนี้แหละคำถามสุดท้ายนั้นก็คือไมค์เขาชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดฉันสามารถตอบคำถามนี้ได้แน่นอนเลยล่ะแต่เควินกับที่ยกน้ำหนักของเขาก็จัดการเรื่องนี้ไปอีกแล้วเขาสนใจเรื่องอื่นนอกจากเรื่องการกินและการออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าเนี่ยไมค์ผู้น่าสงสารเขาก็เลยโดนหนังสือของเขาหล่นใส่หัวเข้าไปเต็มๆเลยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ แต่บางทีพวกเราอาจจะทำโจทย์ต่อไปได้ดีก็ได้นะมันคือมาโคโปโลคุณน่าจะรู้วิธีการเล่นมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่พวกเราเนี่ยเล่นกันไม่เก่งเลยคุณผู้คุมพยายามแกล้งพวกเราอย่างเต็มที่เลยล่ะพวกเราก็เลยชนกันเข้าเต็มๆ สงสัยพวกเราจะแพ้ด่านนี้อีกแล้วล่ะเควินเขาโกรธผู้คุมเอามากๆเขาก็เลยอยากทำให้พวกผู้คุมดูสักหน่อยว่าใครกันแน่ที่เป็นหัวหน้าตัวจริง มันดูสนุกมากเลยอะแต่หลังจากนั้นพวกเราก็โดนลงโทษจากการกระทำแบบนี้ แล้วพวกเราก็จำอะไรกันไม่ค่อยได้เลย พวกเราตื่นขึ้นมาในห้องของพวกเราก่อนที่จะถึงเวลาเข้านอนหลังจากนั้นไฟในห้องนี้ก็ดับลงแล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่าเควินเขากลัวความมืดมากเลยเขาทำตัวเหมือนกับเด็กตัวจิ๋วเลยอะ เนี่ยมีเพียงแค่ฉันกับไมค์เท่านั้นเหรอเนี่ยที่มีสมองในครอบครัวนี้อะ ไมค์ก็เลยช่วยเควินด้วยการทำโคมไฟที่ใช้พลังงานจากมันฝรั่งแบบนี้แหละ วันต่อมาพวกเรามี challenge ที่อร่อยมากเลยล่ะนั่นคือการแข่งกินฮอทดอกแบบนี้ไงแต่มีแค่เควินเท่านั้นที่มีความสุขกับ challenge นี้นี่เขาตั้งใจจะทำสถิติโลกหรือเปล่าเนี่ยแต่พวกเราไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่หรอกนะเควินเขาเห็นแก่ตัวมากเลยล่ะนี่มันอาหารสำหรับวันนี้ของพวกเราเลยนะขอบคุณมากเลยนะเควิน โดนัทมันดูน่ากินมากเลยล่ะ พวกมันดูดีมากเลยใช่ไหม ฉันทนหิวมาตลอดทั้งวันเลยแต่พวกเรายังกินมันไม่ได้หรอกนะมันเป็นส่วนหนึ่งของ challenge นี้น่ะพวกเราต้องโยนโดนัทเข้าไปตรงเสานั้นให้ได้ก่อนหวังว่าพวกเราจะได้กินนะถ้าพวกเราผ่านด่านนี้น่ะไมค์เขาได้โยนก่อนเลยเร็วเข้านายต้องทำได้แน่ อย่าทำโดนัทตกนะ พวกเราจะต้องกินมันทั้งหมดเลยดูเหมือนว่าการโยนของไมค์จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่มันก็จบลงด้วยดีนะฉันจะได้เป็นคนโยนคนต่อไปแล้วล่ะแต่มันไม่มีอะไรเหลือแล้วเควินอีกแล้วเหรอเขากินมันเข้าไปหมดเลยอะ หลังจากที่ผ่าน challenge แปลกๆพวกนั้นมา นี่เป็นหนึ่งใน challenge ที่แปลกที่สุดเลยล่ะพ่อของฉันเคยบอกว่าเขาชอบเล่นถุงเท้าหรรษาในโรงเรียนมากเลย มันเป็นเกมที่โบราณมาก แต่ดูเหมือนว่ามันจะง่ายมากด้วย แล้วพวกเราก็ตัดสินใจว่าเจ้าถุงเท้าเหม็นๆอันนี้ควรจะได้รับการซักสักหน่อย นี่มันอะไรกันเนี่ย พิซซ่างั้นเหรอ อาหารของพวกเราสุดท้ายก็ได้กินสักที เดี๋ยวก่อนนะ พวกเรายังกินไม่ได้ มันเป็นโจทย์ต่อไปน่ะ พวกเราต้องต่อจิ๊กซอว์พิซซ่าซะก่อน คุณผู้คุมเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก พวกเราจะต้องทำพิซซ่าให้เป็นวงกลมให้ได้ มันก็ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ เควินเขากินเข้าไปหมดอีกแล้วล่ะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ ว่าเขาตั้งใจจะช่วยพวกเราจริงๆหรือเปล่า แต่ก็ต้องขอบคุณเขาอยู่ดีแหละ สงสัยด่านนี้เควินเขาคงจะลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้โดนมัดไว้แบบนี้ เขาจะต้องเป็นคนที่ตีลูกบอลนั้นได้ดีกว่าไม้แน่นอน เขาเพิ่งเคยจับไม้เบสบอลแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าการโยนครั้งที่สองจะเด้งดึงๆไปทั่วเลย แล้วมันก็โดนไม้เบสบอลของเขาไปเต็มๆ ฉันจะได้ตีคนต่อไปแล้วล่ะ แต่ฉันขอหลับตาก่อนดีกว่า ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ยังตีมันโดนอยู่ดีนะ โชคดีที่เควินเขาไม่โดนตีไปด้วยอะ ยังไงเขาก็ยังคงเป็นน้องชายของฉันอยู่ดีแหละ คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่ไงล่ะ เธอพบว่าเธอเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยแห่งนี้ มันไม่ได้เหมือนกับวิทยาลัยอื่นๆหรอกนะ มันดูแตกต่างไปสุดๆเลย เธอไม่รู้เลยแหละว่า เธอเข้ามาอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไง แถมในนี้ยังมีผู้สมัครอีกหลายคนเลยด้วย เจนนี่เธอตัดสินใจจะลองเสี่ยงดูสักหน่อย ผู้เข้าแข่งขันก็เลยเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วล่ะ งั้นตอนนี้มาฟังกฎกันเลยดีกว่าเนาะ นักเรียนที่ผ่านโจทย์ทั้งหมดจะเป็นผู้ชนะไป แต่ถ้าคุณพลาด คุณจะโดนกำจัดทิ้งโดยทันที และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ผู้ชนะไม่ได้เพียงแค่จะได้เข้าไปเรียนในวิทยาลัยแห่งนี้นะ พวกเขายังได้ทุนการศึกษาก้อนใหญ่ไปด้วย นี่มันทำให้เจนนี่คิดถึงอะไรบางอย่าง ที่มันจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เธอต้องเชื่อมั่นในตัวเองสิ แล้วเธอก็ต้องหาพันธมิตรด้วย นี่มันเหมือนกับซีรีส์ในทีวีที่เธอเพิ่งจะดูเลยล่ะ บางทีคนทำซีรีส์เขาอาจจะอยากลองทำมันในชีวิตจริงก็ได้นะ แต่เพื่อนใหม่ของเจนนี่ก็หยุดเธอไว้ แล้วบอกเธอว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรอก นี่มันเป็นเกมจริงๆเลยล่ะ หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ถึงเวลาเริ่ม challenge แรกกันแล้วล่ะ แล้วดูเหมือนมันจะไม่ง่ายหรอกนะ ถ้าคุณสามารถผ่านไปได้ คุณก็สามารถผ่านเข้ารอบถัดไปได้ทันที เจนนี่เธอไม่เคยกลัวเรื่องการสอบแบบนี้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเธอลอกข้อสอบมาบ่อยมาก แต่เนี่ยมันยากกว่าการสอบธรรมดาธรรมดาพวกนั้นนะ เพราะว่าคุณจะต้องลอกอย่างระมัดระวัง แล้วก็ลอกได้แค่เพียงตอนที่อาจารย์เธอไม่ได้มองเท่านั้นแหละ ใช่แล้วล่ะ แค่ต้องห้ามขยับเลยนะ ตอนที่นักเรียนคนอื่นๆกำลังพักผ่อนกันอยู่ เจนนี่เธอกำลังคิดอยู่ว่า เธอไม่น่าที่จะกินน้ำผลไม้แบบนั้นเข้าไปตอนกลางคืนเลย เพราะว่าไม่มีใครที่จะได้รับอนุญาตให้ออกไปจากห้องนี้ แต่ก็คงจะต้องยกเว้นให้เจนนี่สักหน่อยแหละ นี่มันเรื่องฉุกเฉินนะ อย่างน้อยนั่นมันก็เป็นสิ่งที่เจนนี่อยากให้ทุกคนคิดน่ะ แต่จริงๆแล้ว เธออยากจะลองไปสำรวจที่นี่ดูสักหน่อย ทุกอย่างที่นี่มันดูแปลกมากเลย แล้วเธอก็อยากจะหาคำตอบมากมายกับเรื่องนี้ เธอเลยปีนเข้าไปในช่องระบายอากาศ แล้วก็พบเข้ากับอะไรแปลกๆ ในนี้มีผู้คุมคนหนึ่ง เขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ในโรงอาหารแห่งนี้ เจนนี่เธอคิดว่ามันอาจจะเป็นมื้อเที่ยงของคุณผู้คุมก็ได้ เธอเลยตัดสินใจจะแกล้งเขาสักหน่อย ดูเหมือนว่าเมนูแปลกๆนี้มันจะดูหวานมากเลย แบบนี้สงสัยต้องเติมเกลือลงไปสักหน่อย พวกเขาต้องเซอร์ไพรส์กันมากเลยตอนที่ได้ลิ้มรสมันน่ะ แต่นิกเขาจะไม่สงสัยอะไรบ้างเลยเหรอ ตอนที่เจนนี่กลับเข้ามาในห้องนี้ เธอก็มาทันการแข่งขันด่านที่2พอดีเลย นักเรียนแต่ละคนเขาได้กล่องแปลกๆแบบนี้กันไป แล้วจากนั้นพวกเขาก็เปิดมันแล้วพบเข้ากับคุกกี้งั้นเหรอ โจทย์ก็คือต้องตัดมันออกมาเป็นรูปพวกนี้ มันถูกปั๊มลงไปบนคุกกี้น่ะ นี่มันจะต้องยากมากแน่เลย หลังจากที่ด่านนี้เริ่มต้นขึ้น หลายคนก็พลาดกับด่านนี้ไป เจนนี่เธอจำซีรีส์ที่เธอเพิ่งจะดูมาได้ เธอก็เลยอยากจะลองใช้เคล็ดลับนั้นดูสักหน่อย แต่ดูเหมือนบางอย่างจะผิดพลาด คุกกี้น้ำผึ้งอันนี้มันเค็มมากเลย แบบนี้เธอต้องสำลักแน่ ถึงแม้ว่าเจนนี่จะสำลัก แต่ยังไงเธอก็ผ่านด่านนี้อยู่ดีนะ แถมนิกเพื่อนของเธอก็ผ่านด้วย ผ่านกันเร็วมากเลยล่ะ แต่ challenge ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องเรียนเท่านั้น ทุกที่ในวิทยาลัยแห่งนี้เป็น challenge ทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งการเดินบนพื้นแบบนี้ก็ตาม คุณภารโรงเขาตั้งด่านนี้ขึ้นมาน่ะ คุณจะต้องเดินผ่านห้องโถงนี้ไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลย ถ้าพวกคุณโดนจับได้ คุณจะต้องทำความสะอาดพื้นทั้งหมดนี้ เจนนี่เกือบจะโดนจับได้แล้วล่ะ แต่โชคดีที่เธอรอดพ้นด่านนี้ไปได้ ไม่งั้นเธอคงต้องทำความสะอาดที่นี่ด้วยตัวของเธอเองแล้ว นักเรียนทุกคนเขาเดินผ่านห้องโถงนั้น แล้วก็มาถึงที่โรงยิม ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมสำหรับด่านต่อไปไว้แล้ว พวกเขาจะต้องเล่นชักเขย่อกัน โชคดีที่เจนนี่เลือกเพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก และดูเหมือนว่านิกเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรอยู่แล้วล่ะ แต่อีกทีมหนึ่งพวกเธอก็มีแผนอยู่เหมือนกัน แผนนั้นก็คือถ้าพวกเธอไม่สามารถชนะอย่างแฟร์ๆได้ ก็ต้องมีการโกงกันสักหน่อย มันก็เป็นแผนที่ดีอยู่หรอกนะ แต่คู่ต่อสู้เขาไม่รู้เลยเหรอว่าเจนนี่สามารถจามได้แรงมากแค่ไหน ลมนั้นทำให้พวกเธอปลิวไปเลยล่ะ แล้วพวกเธอก็แพ้เกมนี้ไป เจนนี่กับนิกพวกเขานำไปแล้วล่ะ คนแรกที่กลับมาที่ห้องคนแรกก็คือเจนนี่ไงล่ะ และแน่นอนเธอชอบทำเรื่องซนๆอยู่เสมอ เธอเห็นรูปอะไรก็ไม่รู้อยู่บนกระดาน ก็เลยตัดสินใจจะลบมันออกสักหน่อย เธอไม่คิดเลยว่ารูปภาพแปลกๆบนกระดานนั้น อาจจะเป็นคำใบ้สำหรับโจทย์ต่อไปก็ได้ แล้วตอนที่ทุกคนกลับมาเห็นรูปภาพแปลกๆนั้น มันก็สายไปแล้วล่ะ ตอนนี้ผู้นักเรียนเขาก็ไม่รู้แล้วเลยว่า โจทย์ต่อไปคืออะไร โจทย์ต่อไปมันน่ากลัวมากเลย แถมยังยากมากเลยด้วย นั่นคือการสอบเลขไงล่ะ ไม่มีใครคาดคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่นักเรียนทุกคนเขาก็จำได้ว่าพวกเขาเคยเซ็นสัญญา แล้วมีข้อหนึ่งมันเขียนว่าพวกเขาสามารถที่จะเลิกเล่นเกมได้ ถ้าผู้เล่นทุกคนโหวตเพื่อที่จะเลิกเล่นเกม ชัดเจนเลยว่าทุกคนก็อยากจะเลิกเล่นเกมกัน แต่มีนักเรียนคนหนึ่งเขาอยากจะทำข้อสอบนี้น่ะ ขอโทษทีนะนิกแต่นายแพ้การโหวตแล้วล่ะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนที่ชอบดู Squid Game ดูกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick